นะซึ่งครูบาก็จะนะฉันแบบผสมรวม นะฉันในบาตร นะนี่ก็เป็นผัก นะ มีผักบุ้ง นะก็จะนะฉัน ฉันในบาตร นะ ครูบาก็จะมีกรรไกร นะใช้กรรไกรนะ ก็จะตัด นะผักสด นะผักสด นะ อันนี้ก็เป็นการ นะ ฉัน ในบาตร นะ ฉันแบบผสมรวม นะอันนี้ก็ มี อ่า อันนี้ปิ่นโตอันนี้เป็นข้าว นะข้าว นะครูบาก็จะ เอาข้าวนี่เท ผสมรวมอีกนะ ผสมรวมลงใน นะลงในบาตร นะผสมรวมเลย นะไม่ต้องแยก นี่ก็เป็น อาหารผสมรวม นี่ก็เป็น ผัดผักนะผัดผัก นะก็จะเอามาผสมรวมอีก นะ นะครูบา ไม่ไม่แยกฉันนะ เอามาผสมรวม นะผสมรวมทีเดียวเลย นี่ก็เป็น เรียกว่าเป็นแกงแกงเจิดนะแกงเจิด แกงเจิดก็เอามาผสมรวมเหมือนกัน นะผสมรวม ผสมรวมทีเดียวเลย กินง่ายๆ อันนี้ก็เป็นมะม่วง นะกับต้นหม่อน นะก็เอามาผสมรวมอีกนะ ผสมรวม ผสมรวมกัน มีอะไรอีก อ่า ก็มี อันนี้เป็นถั่วแผ่น ถั่วแผ่น นะ นะอันนี้น่าจะเป็นพวก ถั่วเหลืองทอดนะถั่วเหลืองทอด ก็มาเทอันนี้ก็เป็น มะม่วงหิมพานต์นะ มะม่วงหิมพานต์ ก็มาเทรวมกัน นะ เทรวม นะ ก็ฉัน นี่ก็เป็น นะถั่วแผ่น นะฉันทีเดียวเลย รวม นี่ มีน้ำแตงโม น้ำแตงโมนะ ครูบาก็จะเอามาผสมรวมด้วย นะ เอามาผสมรวม นี่ก็เป็นอาหาร แบบผสมรวม นะ ส่วนเงาะนะส้ม นะก็ไว้ทีหลัง เอาไว้ทีหลัง นะแล้วก็ นะอันนี้ก็เติมด้วยน้ำน้ำร้อนนะ เติมน้ำร้อน นะเติมน้ำร้อนเข้าไป นี่ก็เป็น อาหาร นะผสมรวม นะเทน้ำร้อน นี่ก็น้ำ นะ แล้วก็ นะคน นะ นี่ก็เป็นอาหารผสมรวมอาหารบุญ นะกินเราก็ไม่ต้องไป ติดรสติดชาติอะไรนะเรากินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน นะกินเอาสาระ ถึงแม้เราจะแย่ ถ้ากินไปก็เข้าไปรวมอยู่ในท้องอยู่ดีนะครูบาก็ให้ นะรวมตั้งแต่ข้างนอกเลยนะไม่ต้องไป รวมในท้องนะถือว่าแบ่งเป็นการแบ่งเบาภาระกระเพาะ นะ ไม่ต้อง นะทำงานมาก